วันนี้พาทุกคนมาชมฟาร์มเป็ดไข่ที่เลี้ยงตั้งแต่ลูกเป็ด1วันมาเป็นเป็ดสาวพร้อมไข่ค่ะ ลูกเป็ดน้อยมาแล้วค่ะ มาเต็มรถอย่างนี้เลย ลูกเป็ดที่ทุกคนกำลังจะเห็นอยู่นี้นะคะ ฟักออกมาจากไข่ได้เพียงแค่1วันส่งตรงสู่ฟาร์มเพื่อขุนให้เป็นเป็ดสาวค่ะ ก่อนจะลงเป็ดนะคะ พี่ๆทีมงานได้เตรียมพื้นที่ฉีดยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ลูกเป็ดก็อยู่ในกล่องค่ะ พอมาถึงแล้วก็นำลงจากรถวางตามจุดในเล้าที่แบ่งไว้เป็นล็อกๆค่ะตั้มอยู่ที่ฟาร์มเป็ดสวยๆของคุณสายชลนะคะ คุณสายชลจำหน่ายเป็ดสาวพร้อมไข่คุณภาพดีที่มีชื่อเสียงมานานแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่าคิวยาวมาก ต้องจองนะคะ ใครสนใจคอมเมนต์ไว้ได้เลย เราบอกพิกัดให้นะคะอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะคะ พี่ตั้มก็ต้องช่วยยกช่วยจัดช่วยวางนะคะ ช่วยวุ่นวายไปค่ะ บรรยากาศก็น่ารักมากเลยค่ะ พี่ๆทุกคนตลกสนุกสนานมีเสียงหัวเราะรอยยิ้มกันตลอดการทำงานค่ะ ตอนนี้เป็ดก็จะอยู่ตามจุดที่จะเอาออกจากกล่องเรียบร้อยค่ะ สายชลเล่าว่าเมื่อนำเป็ดออกจากกล่องนะคะ ก็จะนำมาล้างแบบในภาพเลยค่ะ เพื่อให้เป็ดถ่ายท้อง1ครั้งค่ะ และนำเข้าฟาร์มทยอยออกจากกล่องเรียบร้อยค่ะ วิ่งกันเต็มเล้าน่ารักแบบนี้เลย ลูกเป็ดเดินทางจากโรงฟักมาไกลพอสมควรนะคะทำให้อาจจะมีการเหนื่อยและอ่อนล้าได้ พอลงเล้าแล้วก็ต้องมีการบำรุงแน่น ๆ กันหน่อยนะคะ พี่ๆใช้ซันไวตามินพลัส2ผสมลงในน้ำแบบนี้นะคะ แน่น ๆ เลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเตรียมให้ลูกเป็ดกินค่ะ นอกจากจะบำรุงในน้ำแล้วนะคะ คุณสายชลใส่ซันไวตามินพลัส2ลงไปในข้าวสุกที่เตรียมไว้ให้เป็ดด้วยค่ะ 2 ช้อนแกงต่ออาหารประมาณ 10 กิโลค่ะบำรุงกันแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ให้น้องฟื้นตัวไวค่ะ โตไวแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะไข่ได้ดีค่ะบอกได้เลยค่ะว่าฟาร์มนี้เป็ดคุณภาพมากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ คนจนเป็นเนื้อเดียวกัน คนให้ซันไวตามินพลัส2นะคะ เข้าไปอยู่ในข้าวสุกเลยค่ะตอนนี้สีสวยมากค่ะ และกลิ่นหอมมากกระตุ้นการกินอาหารได้ดีนะคะวิตามินไปค่ะ ลงบำรุงน้องเป็ดแล้วน้องชอบมากกินกันใหญ่เลยค่ะได้เวลาอาหารแล้วค่ะ คุณสายชลนำซันไวตามินพลัส2ที่คลุกกับข้าวสุกมาให้น้องเป็ดกินกันค่ะ ดูสิคะ น้องเริ่มทยอยมากินกันแล้วนะคะ สงสัยจะหิวมากเลยค่ะ กินกันใหญ่เลย อร่อยดีมีประโยชน์ซันไวตามินพลัส2วิตามินการออกไข่เป็ดไข่ นกกระทาไข่ไก่ไข่ไว้ใจเราค่ะ ช่องนี้ก็เป็นช่องหลักของพี่ตั้มเจ้าของแบรนด์ค่ะ ขอบคุณคุณสายชลมากๆค่ะ สนใจเป็ดสาวทักไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยจ้า